ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน แปดถึงสิบ เมษายน ผ่านเกณฑ์ หนึ่งจุดหก ล้านคน เตรียมรับเงิน ห้าพัน บาท สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาพบกับภาดาอีกแล้วค่ะ วันนี้ภาดาจะมาแชร์ข่าวสารสำหรับท่านที่ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกันนะคะ สำหรับข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน แปดถึงสิบ เมษายน ผ่านเกณฑ์ หนึ่งจุดหก ล้านคน เตรียมรับเงิน ห้าพัน บาท รัฐบาลเตรียมทยอยส่งข้อความโอนเงิน ห้าพัน บาท ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ จากการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ล็อตแรกเริ่มวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนนี้นะคะ จำนวน หนึ่งจุดหก ล้านคน ขณะที่อาชีพค้าขายได้เยอะที่สุดนะคะ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน ต่อเนื่อง สาม เดือนนะคะ รวมๆแล้วก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ผ่านทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ ล่าสุดวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่า ปัจจุบันมีผู้มาลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทล่าสุด อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนนะคะ และมีการยกเลิก การลงทะเบียนจำนวน สามแสนสามหมื่น คนนะคะ นี่ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าว ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ